สวัสดีครับมาผมนะครับทีมงาน T.G auto นะครับวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะ Honda CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับติดตั้งโปรเจคเตอร์สามชั้นนะฮะ นะครับคันนี้จริงๆแล้วก็ติดมาแล้วนะแต่พอดีว่าลูกค้ามาแก้งานนะครับลูกค้าติดตั้งที่อื่นมานะแล้วก็มา แก้โปรเจคเตอร์ที่นี่นะครับโอเคครับเรามาดูงานกันนิดนึงครับสองชั้นครับ standard standard หน้าตาประมาณนี้นะฮะจริงๆก็คือขาวม่วงนะฮะ นะครับขาวม่วงนะแต่ในกล้องมันจับภาพได้ประมาณนี้นะครับแสงมันสว่างนะครับเพิ่มเติมครับ EVIL EYE ครับ สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยเราแยกไว้ให้ลูกค้าแล้วท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้นะครับอันนี้แจ้งกันก่อนนะลูกค้าบางท่านบอกพี่ปิดเปิดระบบวงแหวนได้ไหมปิดเปิดไฟหน้าได้ไหมปิดเปิดได้หมดนะครับสวิตช์เราแยกไว้ให้นะครับ เพิ่มเติมเป็นสามชั้นเลยครับเป็นไง หน้าตาประมาณนี้นะฮะ กรอบข้างๆเป็นสีม่วงนะครับเห็นนะ อ่านะครับคันนี้เป็นวงแหวนขาวม่วงนะครับแต่พอดีว่ากล้องมันจับภาพได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเรายินดีบริการนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้นะครับผลงานติดตั้งโปรเจคเตอร์ bigbike และรถยนต์มากมายรอทุกท่านอยู่เลยนะครับเพิ่มเติมนะครับเอ่อเรื่องของจำหน่าย bigbike มือสองด้วยนะฮะ โอเคก็ขอ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับวันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับสวัสดีครับ